เราคิดถึงการร้องเพลงมากๆร้องเพลงแล้วมีคนร้องตามเนี่ยมันดีอ่ะมันดีกว่าเราร้องแบบงานไลฟ์มันไม่มีคนร้องตามเราถึงแม้เขาร้องตามเราก็ไม่ได้ยินอะไรเงี้ยเอียดแล้วตั้งแต่เปิดอายุสามสิบมาเนี่ยตารางแบบโอ้โหแน่นจริงๆเลยครับ โอ้โห นานมากครับเป็นแบบ มีต่ำๆก็มีครึ่งปีครับที่เรา คือมีต่ำๆมีครึ่งปีที่เราไม่ได้ออกมาร้องเพลงให้กับทุกคนฟังนะครับก็คือส่วนใหญ่เป็นงานไลฟ์งานอะไรพวกนี้มากกว่าแต่ว่างานที่ออกมาจริงๆเนี่ยโหนานมากแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ เราเจอกันแต่ก็ยังต้องมีระยะห่างกันเนาะช่วงนี้เนาะแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เจอกันเลยนะครับผมก็ขอบคุณเอ่อเอ่อซีเนโร่โรโชมากที่ให้ผมได้มาเจอกับทุกคนวันนี้ครับผม จริงใช้คำว่าเราคิดถึงการร้องเพลงมากๆคือร้องเพลงแล้วมีคนร้องตามเนี่ยมันดีอ่ะมันดีกว่าเราร้องแบบงานไลฟ์เวลาเราอ่ะเราแล้วแต่ไปร้องอีเวนต์ไลฟ์เงี้ยมันไม่มีคนร้องตามเราถึงแม้เขาร้องตามเราก็ไม่ได้ยินอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันแบบ มันคือรับส่งอ่ะกันดีมากเลยจริงๆครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็มาสนุกกันในงานวันนี้ครับผมคือตั้งแต่อายุสามสิบมานะฮะก็คือ ก้าวเท้าเข้าอายุสามสิบเนี่ยถือเหมือนชีวิตเปลี่ยนนิดนึงนะคือเปลี่ยนจริงๆคือ มันเริ่มแบบ มันเหมือนเป็นอีก stage หนึ่งของชีวิตอะงานต่างๆที่เข้ามามันเริ่มเป็นงานที่เป็นแบบงานเชิงบริหารมากขึ้นอะแล้วก็รวมไปถึงต่อให้มันเป็นงานที่เราอยู่เบื้องหน้าสุดท้ายมันจะไปพ่วงงานเบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องบอกว่าเราแบบ เราดีใจนะว่าแบบมันกำลังเริ่มเติบโตขึ้นไปในความเป็นผู้ใหญ่อีกอีกระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้มาด้วยแล้วกันไม่ว่าจะผ่านโซเชียลมีเดียใดๆเราอาจจะไม่ได้เจอกันช่วงนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสุขสบายกันดีแล้วก็วันเกิดปีนี้รับรองว่าปีนี้ผมมีผลงานให้ติดตามทั้งปีแน่นอนยังไงฝากด้วยครับ คือผมมองว่าเราต้องโตขึ้นในแง่ของการทำงานแล้วก็วิธีคิดแต่ว่าความเป็น ไฟแรงอ่ะเราต้องไฟแรงให้เหมือนน้องๆอยู่เพราะว่าเราทำงานกับเด็กเยอะมากอะไรเงี้ยครับเราทำงานกับวัยรุ่นเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เราก็ต้องถึกถึกให้เหมือนเด็กๆเขาด้วยอะไรเงี้ยครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเหมือนกับว่า คาบเกี่ยวเนาะระหว่างผู้ใหญ่กับความเป็นวัยรุ่นของเราอะไรเงี้ยครับก็จะต้องคิดอะไรก็ต้องละเอียดนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมคือปีนี้มันต้องปรับเปลี่ยนเยอะเพราะว่าเหมือนทุกอย่างมันเริ่มกลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องลูกค้าเรื่องเอ่อ plan ของค่ายของผมเองก็ตามเนี่ยมันต้องกลับมาละทีนี้มันจะเริ่ม ตารางมันเริ่มแน่นแน่นเอียดแล้วตั้งแต่เปิดอายุสามสิบมาเนี่ยตารางแบบโอ้โหแน่นจริงๆเลยครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้เราจะทำอะไรกันบ้างครับแล้วก็ถ้าไงอาจต้องรบกวนช่องวันด้วยนะครับผมครับผมงานเบื้องหน้าผมยังมีอยู่แน่นอนครับไม่ต้องห่วงคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะงานเพลงงานต่างๆเนี่ยผมออกมาให้ทุกคนได้ได้เห็นแน่นอนแล้วก็ตามจอทีวีเนี่ยเดี๋ยวรายกงรายการอะไรเงี้ยเราได้เจอกันแน่นอนครับไม่ต้องห่วงว่าผมจะหายไปทำเบื้องหลังอย่างเดียวครับผม